จะสนใจนะครับ เพียงแต่ต้องโทรเข้ามาไวๆนะครับ ถึงจะได้นะครับ แผง สิบ บาท สองสีนะครับ ครบวาระแบบนี้นะครับ แผงละนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เพื่อนๆ มาดูแผงอื่นๆกันต่อเลยนะครับ นี่ก็คือแผง หนึ่ง บาทนะครับ คือมันมีน้อยอะครับเพื่อนๆเหรียญสองบาทนะครับครบวาระนะครับ แล้วก็เหรียญห้าบาทนะครับ ครบวาระแบบนี้นะครับ เหรียญสิบ บาทนะครับ ครบวาระแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับ เหรียญสิบ บาทสีเดียวนะครับ สิบ บาทสีเดียวนะครับ ครบวาระแบบนี้นะครับ แต่แผงนี้ปล่อยไม่ได้นะครับ เพราะยังขาดอยู่หนึ่งรุ่น สองรุ่น สามรุ่นนะครับ แผง ยี่สิบ บาทนี้ยังปล่อยไม่ได้นะครับ แล้วก็แผง ห้าสิบ บาทนะครับ ครบแล้วนะครับ ปล่อยได้นะครับ อยู่ที่ความไวในการติดต่อกันเข้ามานะครับ อยากรู้แผงไหนราคาเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆ อ่า แผงนี้นะครับ ห้าร้อย บาทนะครับ เป็นแผงอะไรนะครับ ห้าร้อย บาทก็คือแผงกาญจนานะครับ แผงกาญจนาแบบนี้นะครับ ครบวาระไม่ถึง ยี่สิบ บาทนะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง สตางค์จนถึง ยี่สิบ บาทนะครับ แผงนี้ก็คือ ห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนแผงนี้นะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทครับ